นะครับแป๊บเดียว นะมาอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ก็สุดยอดนะครับเรานั่งไอ้ชิงช้า มันเป็นไอ้
ห้อยขา
ห้อยขาลงมาสไลเดอร์ เคเบิลที่สไลด์ลงมา คือมันเย็นสบายฮะไอ้เสียวไม่เสียวเลยเนาะมันเลยเย็นแล้วแบบเต็มที่อากาศมันดีนะครับสนุกมากแกรนด์แคนยอน Zhangjiajie
สุดยอด
สุดยอดครับนะฮะเนี่ยฮะแกรนด์แคนยอน
แกรนด์แคนยอน หุบเขาลังฉวน จางเจียเจี้ย เช้าวันนี้ก็วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราก็ออกจากโรงแรม Emperor Hotel ก็มุ่งหน้าสู่ แกรนด์แคนยอน เมือง Zhangjiajie
นะครับที่นี่ก็คือแกรนด์แคนยอน ที่ Zhangjiajie นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณแปดองศาก็กำลังเย็นสบายมันอยู่ในหุบเขา นะครับแต่แนะนำนะอันเนี้ย ช่วยได้เยอะทั้งขึ้นทั้งลงนะครับเนี่ยไอ้ไม้เท้าเนี่ยมีสปริงอันหนึ่งประมาณบางคนซื้อยี่สิบหยวนห้า สามสิบหยวนก็แล้วแต่ฮะเรา ก็อยู่ในเกณฑ์ยี่สิบหยวนถ้ามีไฟด้วยนะครับถูกสุดคือยี่สิบหยวนอันนี้ซื้อมาสามสิบหยวนซื้อที่ อันนี้ซื้อที่เมืองทางนู้นนะฮะ วานนี้น่าจะไปที่แถว อาอาไอหุบเขาอวตารนะครับอันเนี้ย นะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะมันเป็นเหว เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ
อากาศอากาศดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห ข้างบนเป็นน้ำตกนะครับ บริเวณแกรนด์แคนยอนใน Zhangjiajie นะครับ สวยงามครับ สวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห สาวเกาหลีก็ถ่ายรูปอยู่ นะครับ ระหว่างทางเดินเนี่ยในแกรนด์แคนยอนเนี่ย มันจะผ่านน้ำตกทุกจุดเลยนะฮะ หลายจุดเลยระวังกล้องด้วยนะฮะกล้องมันจะเปียก นะครับ เป็นจุดทางเดินพอดีอะ น้ำตกมันลงพอดี จะไปกันต่อนะครับ มันเป็นทางเดินยาวมาก อากาศดีมากๆครับ แกรนด์แคนยอนนะ ที่เห็นไกลๆนู่นนะฮะเขากำลังทำกระสะพานแขวนนะฮะเป็นสะพานกระจกข้ามระหว่างเขา นะครับ โอ้โห หายใจสบายมากเลยนะครับ โอ้โหอากาศ ดูนะ เนี่ยเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหลังเนี่ย ดูนะฮะ ถ่ายเองอยากได้ภาพสวยๆเขาไปกันหมดแล้วจะไปล่องเรือต่อ เดี๋ยวไปล่องเรือต่อนะครับ ก็ทำสะพานกระจก อากาศก็ดี ดีมากๆนะฮะเนี่ย นะครับเป็นไงครับ นี่คือบรรยากาศแกรนด์แคนยอนที่ Zhangjiajie นะครับ สุดยอดของอากาศ โอโซนที่นี่เนี่ย ผมว่าเกิน เกินเลยนะเกินกำลังเลยนะครับ ก็มีกรุ๊ปพวกเรามาเที่ยวกับกรุ๊ปเกาหลีนะฮะเห็นเข้ามานะครับ นะครับถ้ำที่เห็นเนี่ยก็คือถ้ำมาเฟียนะครับซึ่งแถวเนี้ย คือชนเผ่า พวกจางเจียเจี้ย นะครับ เขามีปืนใหญ่ไว้ ปล้นสะดม นะครับ ไกด์เขาบอกมานะครับที่ปืนใหญ่ตะกี้นี้ฮะ นะใครหลงเข้ามาในนี้มันปล้นแหลก ตอนนี้ลูกหลานก็ก็ไม่ได้ปล้นแล้วนะฮะก็มีอาชีพถ่ายรูปเก็บเราสิบห้าหยวนสิบห้าหยวนนะครับส่วนใหญ่ก็อาชีพถ่ายรูปนะครับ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  นะฮะนี่ฮะแกรนด์แคนยอน นะครับนี่คือสะพานแก้วที่แกรนด์แคนยอนนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเขากำลังก่อสร้างนะครับ ดูไว้เลยนะครับ อีกไม่เกินสามปีนะฮะเราจะมาเดิน นะครับเนี่ยคนงานคนงานอยู่ห้อยอยู่บนหน้าผานะฮะ นะฮะมันย้อนแสงนิดนึง แต่ว่า คนงานอยู่บนหน้าผาอ๋อเขาใช้วิธีสลิงหน้าผาอย่างนี้เนาะก็ save ตัวเองอ่ะโอ้โห
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม